ก็จะมาเรียนต่อนะคะในซีรีส์สมุดศัพท์เนาะวันนี้ก็ขอเสนอในเล่มที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็มาไกลเลยกันทีเดียวสำหรับวันนี้ที่หนังสือเล่มที่สุ่มได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ซึ่งหมวดในวันนี้ที่เราจะเริ่มกันก็คือเป็นตัว R นั่นเอง แล้วก็ต่อจากตัว R นิดหน่อยจะเป็นตัว S นั่นเอง เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ค่ะก็จะมีทั้ง R แล้วก็ตัว S ต่อกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ คำแรกคำว่า revolution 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 ตัวนี้นะคะ เป็นคำนามจะแปลว่าการปฏิวัตินั่นเอง การปฏิวัติ น้องๆ น่าจะเคยฟังเพลงของ Blackpink ใช่ไหมที่เขาร้องว่า Blackpink is the revolution ก็คือ Blackpink ก็คือมาปฏิวัติแล้วเว้ย โอเค ถัดมาเลยคือคำว่า reward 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 ตัวนี้นะคะ เป็นได้ทั้งคำนาม แล้วก็เป็นได้ทั้ง verb มันจะแปลว่ารางวัลนั่นเอง รางวัล อ่า ถัดมาเลยคำนี้ ขอเขียนให้เสร็จก่อนแล้วจะออกเสียง มันจะออกเสียงว่า rhythm rhythm เป็นคำนามจะแปลว่าจังหวะนั่นเองค่ะ จังหวะ ถัดมาคำนี้ อาหารหลักของคนไทย rice ก็คือข้าวนั่นเอง rice ถัดมา I want to be rich rich เป็น adjective จะแปลว่ารวยนั่นเองค่ะ รวย ความรวยมันมีหลายระดับเนาะน้องๆ แบบมันจะมีอีกคำหนึ่งสองสามคำที่มันจะใช้คำว่า millionaire billionaire อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง millionaire เนี่ยจะแปลว่าเอ่อเศรษฐีเศรษฐี แบบหลักล้านอะแค่แบบล้านต้นๆไม่ถึงสิบล้านอะไรอย่างงี้ แล้วก็จะมี billionaire ที่เศรษฐีพันล้านเนี่ย อยากเป็นมากค่ะ billionaire เนี่ย ถัดมาคือคำนี้ rid rid ตัวนี้เป็น verb จะแปลว่ากำจัดนั่นเอง get rid ก็จะแปลว่ากำจัด ถัดมาคำนี้ ride ride เป็นได้ทั้ง verb แล้วก็ noun จะแปลว่าขี่ ไม่ใช่ขับนะ แต่มันเป็นขี่อะ ขี่แบบจักรยานยนต์สองล้ออะ ขี่จักรยาน ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย เราจะใช้คำว่า ride จะไม่ใช้คำว่า drive นะ แตกต่างจากคำว่า drive ด้วย drive เนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่มีพวงมาลัยแล้วก็สี่ล้อนั่นเองสี่ล้อขึ้นไป ถัดมาคำนี้ right right เป็นได้ทั้ง adjective adverb แล้วก็ noun จะแปลว่าถูกนั่นเอง right แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราใช้บอกทิศก็คือทางขวานั่นเอง ถัดมาคือคำว่า ring ring เป็น noun จะแปลว่าแหวนหรือวงแหวนก็ได้ วงแหวน หรือแหวนก็ได้แหวนแหวนเฉยๆอะถัดมาคือคำว่า ring อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นได้ทั้ง noun แล้วก็ verb แต่ว่าจะใช้คำว่า verb มากกว่า มันก็คือคำว่าขดอะอ่า ถัดมา R I S E อ่านว่า rise เป็นได้ทั้ง verb แล้วก็ noun เหมือนเดิม จะแปลว่า ลุกขึ้น ลุกขึ้น คำถัดมาเลยคำนี้เจอบ่อย risk risk R I S K risk จะแปลว่าเสี่ยงหรือความเสี่ยงนั่นเอง เสี่ยง ถัดมาคำนี้น้องๆ น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วคำว่า river river จะแปลว่า แม่อะไร แม่จ๋า ไม่ใช่ แม่น้ำนั่นเอง ถัดมาเลยคือคำว่า road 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 จะแปลว่า ถนนนั่นเองค่ะ จะมีอีกคำหนึ่งด้วยที่เราจะคุ้นๆกันที่แปลว่าถนนก็คือคำว่า street street อ่ะจะเป็นถนนที่คนอ่ะสามารถเดินได้ด้วย แล้วก็จะเป็นถนนแค่แบบแคบๆ แต่ถ้า road อ่ะมันจะเป็นถนนที่มีความกว้างขึ้นมาหน่อย ถัดมาคือคำว่า robot robot ก็คือ หุ่นยนต์นั่นเอง หุ่นยนต์ ถัดมาคำว่า rock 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 ตัวนี้เป็นคำนามจะแปลว่าหิน เหมือนกับคำว่า stone เลย แต่รู้สึกว่า stone อ่ะมันจะเป็นก้อนที่ใหญ่กว่า ส่วน rock อ่ะมันจะเป็นก้อนหินแบบก้อนกรวดก้อนเล็กๆอ่ะ ถัดมา อีก rock หนึ่ง rock นี้จะเป็นชนิดของเพลง มันจะเป็นเพลงร็อกนั่นแหละ เพลงแบบที่มันจะเสียงดังๆหน่อย beat ใหญ่ๆ beat เยอะๆ ถัดมาคำสุดท้ายค่ะ ก่อนที่จะไปขึ้นแถวที่สองคือคำว่า roll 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 ในคำนี้มันจะแปลว่าบทบาทหน้าที่ จำง่ายๆก็คือน้องๆอาจจะได้ยินคำว่า role play อ่ะบ่อยๆ ก็คือบทบาทสมมุติคำว่า role อ่ะมันก็เลยจะแปลว่าบทบาทนั่นเอง อ่า เดี๋ยวพี่ขออนุญาตขึ้นแถวสองเลยนะ วันนี้จะมีประมาณห้าแถวเหมือนเดิม ถัดมาอีก roll หนึ่งที่เราน่าจะคุ้นๆกัน roll นี้ R O L L เป็นได้ทั้ง verb แล้วก็ noun เหมือนเดิม จะแปลว่าม้วนนั่นเอง ม้วน คำถัดมา romantic romantic เป็น adjective ก็มันก็จะแปลตรงตัวเลยว่าเป็น romantic อะที่แบบความรักฟุ้งๆอะน้องๆ หวานฉ่ำโรแมนติกเวอร์ ถัดมาคือคำนี้ roof roof จะแปลว่าหลังคาค่ะ หลังคาบ้านเงี้ย เราจะใช้คำว่า roof ถัดมาคำนี้ก็คุ้นๆ ไม่คุ้นหรอกรู้เลย และต้องแปลออกด้วยคำว่า room room จะแปลว่า ห้องนั่นเอง ห้อง ถ้าห้องเรียนก็ classroom อะไรอะห้องนั่งเล่น living room แต่ถ้าจะมีอีกห้องหนึ่งที่เราจะไม่ใช้คำว่า room ต่อหลังก็คือคำว่า kitchen นั่นเอง ก็จะแปลว่าห้องครัว ถัดมาคือ root root จะแปลว่ารากนั่นเองค่ะ ราก ถัดมาเลยนะคำว่า rope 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 จะแปลว่า เชือกนั่นเองค่ะ เชือก อ่า ถัดมาเลย สักครู่นะ ถัดมาคือคำว่า oops ถัดมาคือคำว่า rough rough เป็น adjective จะแปลว่าขรุขระนั่นเองค่ะ จะตรงข้ามกับคำว่า เรียบถูกไหม ซึ่งคำว่าเรียบก็คือ smooth นั่นเอง เดี๋ยวเจอกันในหมวดตัว S เนาะ ถัดมาคือคำว่า round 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 ก็คือ รอบๆนั่นเอง ไม่ใช่ราวตากผ้านะแกเอ้ย ถัดมาคือคำนี้ คำนี้ใครที่เล่นเกมเนี่ยก็อาจจะคุ้น แต่บางคนก็จะไม่คุ้นจริงๆ พี่นี่ไม่ได้ว่าอะไร คือคำว่า route มันจะแปลว่าเส้นทางนั่นเอง เส้นทาง อ่า ถัดมาอีกคือคำว่า routine routine เป็นได้ทั้ง noun แล้วก็ adjective แปลว่าชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวัน ถัดมาคำว่า row row ตัวนี้เป็น noun จะแปลว่าแถว แถว ถัดมาอีก อ่านว่า royal royal คำนี้เป็น adjective จะแปลว่าราชวงศ์นั่นเอง ราชวงศ์ ถัดมาเลย คือคำว่า rub rub คำนี้จะแปลว่าถู rub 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 ถัดมา คือคำว่า rubber ตอนเด็กๆอะพี่อะโดนสอนว่าคำว่า rubber อะแปลว่ายางลบ แต่จริงๆแล้ว rubber อะแปลว่ายาง แต่เราก็สามารถใช้แทนคำว่ายางลบได้เหมือนเดิม แต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้เขาจะใช้คำว่า eraser มากกว่านะคะ oops ถัดมาเลยคือคำว่า rude rude นี้ไม่ใช่รากนะแก rude ที่แปลว่าหยาบคายค่ะ หยาบคาย ถัดมาคือคำว่า rule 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 จะแปลว่ากฎนั่นเอง กฎ ถัดมาคำว่า run แปลว่าวิ่ง และคำสุดท้ายก่อนจบหน้าที่หนึ่งก็คือคำว่า runner นั่นเอง runner แปลว่าอะไร แปลว่า นักวิ่ง นักวิ่ง โอเค หน้าแรกก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ต่อหน้าสองเลย อย่าได้เสียเวลานะคะ ถัดมาคือคำว่า running running จะแปลว่าดำเนินต่อไป หรือการวิ่งก็ได้ หรือว่าการวิ่งนั่นเอง running ถัดมาคำนี้ อ่านว่า rural rural จะแปลว่า ชนบทนั่นเอง ชนบท ถัดมาคือคำนี้ rush rush จะแปลว่ารีบเร่งค่ะ รีบเร่ง รู้สึกว่าตัวเองลายมือสวยขึ้น ไม่จริง เริ่มตัว S แล้วค่ะน้องๆ คำนี้คำแรกของตัว S คือคำว่า sad เป็น adjective จะแปลว่าเศร้านั่นเอง เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ เศร้า แต่ถ้าเป็น adverb เราจะใช้คำว่า sadly sadly ก็จะแปลว่า อย่างเศร้านั่นเอง เป็น adverb นะ อ่า ถัดมาอีกคำหนึ่งคือคำว่า safe safe เป็น adjective จะแปลว่าปลอดภัยนั่นเอง ปลอดภัย ถัดมาเลย คือคำว่า safety safety เป็นคำนามเหมือนกัน แต่มันจะแปลว่าอุปกรณ์ป้องกัน อุปกรณ์ป้องกัน ถัดมาเลยนะคะ คือคำนี้คือคำว่า sail sail นี้ไม่ใช่ sell ที่แปลว่าขายนะคะ แต่ sail ตัวนี้จะแปลว่า เรือใบ หรือแปลว่าล่องเรือใบก็ได้ คำว่า sailing อ่ะก็คือการล่องเรือใบ ถัดมาคือ sailor ไม่ใช่พนักงานขายเหมือนเดิม sailor ตัวนี้จะแปลว่าทหารเรือ ทหารเรือ หรือว่าลูกเรือ ถัดมาคือคำว่า salad ผักเยอะไม่ชอบ สลัดก็คือสลัดนั่นแหละ ที่เป็นอาหารนะคะ ที่มีผักแล้วก็น้ำสลัด คือคำว่า salary salary ตัวนี้นะคะ น้องๆอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วคำว่า salary ตัวนี้จะแปลว่าเงินเดือนนั่นเอง เงินเดือน ถัดมาคำนี้ sell ตัวนี้ sell ตัวนี้เป็นคำนามจะแปลว่าขายนั่นเองค่ะ ขาย คำถัดมาเค็มๆหน่อย น้ำปลาไม่ใช่ salt จะแปลว่าเกลือนั่นเองค่ะ เกลือ ถ้าเกลือทะเลเราก็แค่เติมคำว่า sea salt เข้าไปนั่นเอง ถัดมาคือคำนี้คำว่า same คล้ายๆคำว่า seem เลย same แปลว่าเหมือนกัน เหมือนนั่นแหละ เหมือนกันแบบเด๊ะๆสิ่งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ใช้คำว่า same ถัดมาคือคำว่า sample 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 ตัวนี้จะแปลว่า ตัวอย่างนั่นเอง ตัวอย่าง ถัดมาในเมื่อมีหาดและก็ต้องมีทรายถูกไหม sand จะแปลว่าทรายนั่นเอง ทราย ถัดมาใครชอบกินสิ่งนี้ sand ใครชอบกินทรายไม่ใช่ sandwich ก็คือแซนด์วิชอะไร ตรงตรงตัวเลยมันคืออาหารเนาะ sandwich ถัดมาคือคำนี้ satellite satellite เป็น noun จะแปลว่าดาวเทียมนั่นเองค่ะ ดาวเทียม อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแถวที่สามขึ้นแถวสี่เลย satisfying satisfying ตัวนี้เป็น adjective จะแปลว่าพอใจนั่นเองค่ะ เป็นที่น่าพึงพอใจ ถัดมาคือคำนี้ ออกเสียงเหมือนกันเลยคือ satisfying แต่ว่าเป็น verb จะแปลว่าทำให้พึงพอใจค่ะ ทำให้พึงพอใจ ถัดมาเลยนะคะ เป็น S ใหญ่ S ใหญ่ตัวนี้ไม่เดือนก็วันแหละ แต่นี้เป็นวันนั่นเอง คือ Saturday แปลว่า วันเสาร์ วันเสาร์ค่ะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า sauce อุ๊ย sauce แปลว่า น้ำจิ้ม ก็คือซอสอะที่เราใช้ทับศัพท์กันอุ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ถัดมาเลยคือคำว่า save save แบบตัว V ตัวนี้เป็น verb จะแปลว่าเก็บ หรือประหยัดก็ได้ save แต่อันนี้เราแปลว่าเก็บเนาะ ถัดมาคือคำว่า saving saving ตัวนี้เป็น noun จะแปลว่าการเก็บนั่นเอง การเก็บ ถัดมาคือคำว่า say say แปลว่าพูด พูด S A Y และถัดมาค่ะ คือคำว่า scale scale ตัวนี้เป็นคำนาม จะแปลว่ามาตรวัดอะค่ะ ที่เราชอบ เอ่อ ทับศัพท์กันคำว่า scale scale ก็คือวัดมาตรวัดอะแบบพวกเซนติเมตร เมตร นิ้วอะไรเงี้ย ก็คือ scale ถัดมาคือคำนี้อ่านว่า scan scan ก็คือสแกนอะสแกน คิว อาร์ code สแกนอะไรต่างๆนะ เราเราทับศัพท์กับคำว่า scan เนาะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า scared scared ตัวนี้เป็น adjective จะแปลว่ากลัว กลัว Scary เป็น adjective เหมือนกัน แต่จะแปลว่า น่ากลัว ไอ้ตรง scare ที่เป็น ed เนี่ย มันจะหมายถึงว่าเราอะรู้สึก รู้สึกเอง ประธานอะรู้สึกเอง โอเค ถัดมาเลยนะ คือคำว่า scene scene เป็นคำนาม จะแปลว่าฉากนั่นเองค่ะ ฉาก ถัดมาคำนี้ น้องๆจะคิดว่ามันออกเสียงยากใช่ไหมคะ จริงๆแล้วมันออกเสียงว่า schedule ค่ะ schedule มันจะแปลว่าตารางค่ะ ตารางเรียน ตารางอะไรอย่างเงี้ย มันใช้คำว่า schedule ถัดมาคือคำนี้ ใครชอบไปก็บ้าแล้ว ไปนอนอะไปได้ school school จะแปลว่า โรงเรียนนั่นเอง โรงเรียน ถัดมาค่ะ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ดาราศาสตร์ รวมกันเป็น science science ก็คือวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ วิทยาศาสตร์ ถัดมาคือคำว่า scientific scientific ตัวนี้เป็น adjective จะแปลว่า ทางวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ทางวิทยาศาสตร์ ถัดมาเลยก็ยังไม่จบกับวิทยาศาสตร์หรอกน้องๆ คำนี้ scientist scientist แปลว่านักวิทยาศาสตร์ค่ะ แต่พี่ขอเขียนสั้นๆ เป็นคำว่านักวิทย์พอนะ นักวิทย์ คำสุดท้ายของหน้าที่สอง จะเป็นคำว่า score score เป็น verb แล้วก็เป็นได้ทั้ง verb แล้วก็ noun นะคะ จะแปลว่า คะแนนนั่นเอง หรือว่านับคะแนน โอเค หน้าสุดท้ายของเราได้มาถึงแล้วค่ะ เอาใจช่วยนะคะน้องๆ คำนี้อ่านว่า scream scream จะแปลว่ากรีดร้อง แต่พี่เขียนไปเลยว่ากรีด กรีด ถัดมาคือคำนี้ screen screen จะแปลว่า หน้าจอนั่นเอง หน้าจอ และถัดมาค่ะ คือคำว่า Script script ตัวนี้เป็น noun จะแปลว่าสคริปต์อะไร คือพี่แปลไทยไม่ค่อยออกบางคำ แต่ว่าจะใช้ทับศัพท์ซะบ่อยในบางคำนะ คือ script ก็คือเหมือนสคริปต์พิธีกรมันก็คือเหมือนบทพูดไว้อ่านอะเออ feel feel นั้น ถัดมาคือคำนี้ sculpture sculpture นะคะ เป็นคำนาม จะแปลว่าประติมากรรมนั่นเอง เขียนยังไง ประติมากรรมแบบนี้ปะน่าจะเขียนอย่างนี้แหละ ถัดมาเลยนะ คือคำว่า sea sea ก็แปลว่า ทะเลนั่นเอง ทะเล คำถัดมา คือคำว่า search search เป็นได้ทั้ง noun แล้วก็ verb จะแปลว่าค้นหานั่นเองค่ะ ค้นหา และคำสุดท้ายมาถึงแล้ว season season ก็แปลว่า ฤดูนั่นเอง อุ๊ย ฤดู ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเล่มที่ ยี่สิบเก้า ของเรา ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมไปดูใน playlist ได้นะคะ อย่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย